สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi บนตัว Router ซิมของ TP-Link นะครับผม ก่อนอื่นให้ทุกท่านทำการเชื่อมต่อสายแลนเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ ตัว Router ซิม หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมที่เป็นค่าโรงงานก่อน ผมจะเชื่อมต่อเป็นสายแลนก่อนนะครับ ในกรณีนี้ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็พิมพ์เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ที่เป็นค่า ไอ พี default ของเครื่อง แล้วก็กดเข้ามาตรงคำว่า login จากนั้นให้กดหัวข้อที่เขียนว่า wireless นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ อันนี้เป็นชื่อของคลื่น สองจุดสี่ นะครับผม อันนี้ผมจะเขียนเป็นชื่อรุ่น เอ็ม อาร์ หกร้อย ที่เป็น Dual Band นะครับ รหัสผมก็จะยังไม่เปลี่ยนละกัน ใช้เป็นรหัสตัวเดิมไปก่อน เอ็ม อาร์ หกร้อย สองจุดสี่ กับ เอ็ม อาร์ หกร้อย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็กดเซฟได้เลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอตัวเราเตอร์นะครับทำการเซฟค่า config ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ชื่อสัญญาณ Wi-Fi ก็จะขึ้นมาเป็นชื่อใหม่นะครับผม อ่า อันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะมาลอง test ดูนะครับ ว่าชื่อสัญญาณตัวที่เราได้ตั้งอะครับ ได้เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง ผมก็ลองเปิดปิด Wi-Fi สักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะหาเป็นตัว เอ็ม อาร์ หกร้อย นะครับ ขึ้นมาสองตัวละ ผมจะลองเชื่อมต่อดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ต่อไปผมจะลอง test speed ดูนะครับ ว่าสามารถเอาอินเทอร์เน็ตได้ไหมก็จะเห็นได้ว่าสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม ก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมกนะครับ นี่ผมใช้เป็นซิมเทพของทางค่าย เค โฟร์ ตัวซิม Angel นะครับผม ค่าดาวน์โหลดก็จะค่อนข้างน้อยนิดหนึ่ง เพราะว่าจับสัญญาณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมก ต่อไปก็จะลอง test ผ่านตัว YouTube นะครับผมว่าสามารถเข้าดูพวกวิดีโอได้ไหม นี่ก็จะเห็นว่าสามารถเข้าได้ตามปกตินะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ โอกาสหน้าผมจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับผม สวัสดีครับผม